ทายค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนานมากนะคะ แรงมากนานมาก เดี๋ยวพี่น้องมาชมกันนะคะ ป๊าด นี่เด้อจ้ะ น้ำเต็มสระแล้ว โล้นไปพู้นเลยจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาเดินไปดูค่ะ ว่าสิโล้นไปไส เสียงอีหยังเนาะบัดนี้ จริงๆ แล้วถามว่าทำไมถึงไม่เอาผักอันนี้ออกนะคะ หนึ่ง ยังไม่ได้เอาออก เพราะว่า อยากให้ปลามันมีที่อยู่ไปก่อน ให้มันมีความสุขเนาะค่ะ แล้วก็เรายังไม่ได้น้ำที่จะมาใส่บ่อเท่าไหร่นะคะ เผื่อเวลาน้ำลดลงไป พอแดดมันแรงเนาะค่ะ ถ้าน้ำลดลงไป ปลาก็จะไม่มีหม่องอยู่อีกบัดนี้ เราก็คิดต่อกับปลานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผักตัวนี้มันก็บำบัดน้ำเสียได้ด้วย เวลาปลามันอยู่ มันก็จะร่มเย็นของมันน่ะเนาะ เนี่ยนะคะ แต่ถ้าเกิดมันเต็มบ่อเกินไปเนี่ย น้ำเน่าแน่นอน เพราะมันไม่มีแสงแดดใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือมันยังมีหม่องว่างเป็นเวิ้ง เป็นเวิ้ง เป็นเวิ้งอยู่นะคะ ที่จะให้แสงแดดส่องถึง น้ำก็ไม่เน่านะคะ นี่แหละค่ะ หลังบ้านของเรา